พระคาถาชินบัญชร สมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāsabhaṃ rasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulo, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, therā pañca ime jātā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā vijitā jinasāvakā, etāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca upālī nandasīvalī. ขออภัยค่ะ Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā sattappākāralaṅkatā, vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayantu anantajinatejasā. Vasato me sakiccena sadā pālentu maṃ sabbe. ขออภัยค่ะ Sadā sambuddhapañjare, jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamanto sugutto surakkho, ชินานุภาเวนะ ชิตุปัททโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิ ชินะปัญชเรติ บทสวดพาหุงมหากา พาหุง สหัสสมภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขรังอุทิตโครัตเสนมาลัง ทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุจฉิตสัพพรัตติง โครัมปนา รวกมะขมทัตทยัคขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ นาราคิลิงขชวรังอติมัตตภูตัง ทาวคิจักกมสนีสุธารุนันตัง เมตตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุคิตตคัคขมัตติหัตถสุธารุนันตัง ทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันทัง อิทธิภิสังขมตโมชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิกัตตวานกัตถมุทธรัง อิวัคขภินิยา จิตตายทุกขวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิปุทังมหิทธิง ปุตเต นะเทระภุชเคนะธามาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิ ทิภุชเคนะสุทัต ทหัตถัง พรัมมังวิสุทธิชุติมิทธิภกาธิคานังทิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐคาถา โยวาจะโน ทินะทิเน สะระเต มะตันตี หิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัททวานิโมกขังสุขัง อธิคะเมยะนะโร สะปัญโญ มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปาณินัง ปุตวาปารมีสัพพา ปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิสยัส สุชยมังคะเล อัปปราชตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเล อภิเสเก สัพพพุทธานังอัคคัปปโตปโมทติสุนังขัตตังสุมังคลังสุปัตตภาตังสุหุตติตังสุขโนสุมุหุตโตจะสุยิทังพรัมมจารีสุปทักขินังปทักขินัง ปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินังปทักขินานิกัตตวาลพันตเตปทักขิเน ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะปุคลาสังโฆโหตุสมัคโควะอัตถายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุฑฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปัสสันนา โหตุสัพเพ ปิปานิโนพุทธสาสเนสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสตุ วุฒิภาวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมธนิงเมตาปิตา จะอัตระชัง นิจจัง รักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา เทว ตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī hontu nirantaraṃ.
ขออภัยค่ะ Sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสวดสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า และครอบครัวของข้าพเจ้า และครอบครัวยอดเศรษฐี ขอให้พ้นทุกข์จากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว ช่วยโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคล พระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครูปี 68 ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการ